มายและหมิวเป็นเพื่อนรักกันมาตั้งแต่เด็กๆ แต่หมิวเรียนอยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้มาก่อนมายนานแล้ว มายเพิ่งย้ายมาเรียนใหม่ช่วงกลางเทอม และเมื่อเธอเห็นว่า ที่อาคารหกทุกๆวันอังคารจะมีการทำบุญเป็นประจำ เธอจึงเกิดความสงสัยขึ้นมาในใจ
นั่งลงนั่งลง แล้วเล่ามาซะดีๆ
ฉันจะเล่าเท่าที่ฉันรู้นะ
จ้าคุณเพื่อนคนสวย
ย้อนกลับไปเมื่อสมัยก่อนนู่น ก่อนจะสร้างโรงเรียน ที่ตรงนี้เคยเป็นป่าช้ามาก่อน และตรงพื้นที่อาคารหกปลูกทับอยู่ มันก็เคยเป็นที่ตั้งของศาลาพักศพมาก่อน ทำให้หลังจากสร้างโรงเรียนขึ้นมา มีครูกับนักเรียนหลายคน ต้องพบเจอกับเรื่องราวชวนขนหัวลุก โดยเฉพาะที่อาคารหก ว่ากันว่าอาถรรพ์ของอาคารหกทำให้นักเรียนกระโดดตึกตายปีละหนึ่งคน